Jag vet inte var jag ska lägga det.
มาให้อาหารเป็ดจ้ะ เป็ดจะไหม ก็โยนลงสิครับ
Var? Vart, mamma?
นี่ไงเฟย่าทิเฟย่าทิตตะ อะ
Okej. Oh. <laughs> Några ankor flyger.
อืม
Mm.
เป็ดเยอะค่ะ
Mm. Några ankor flyger.
Ge den till Anka สิลูก อังกา อังกาหุงอีกนะลูก
De där ankorna.
โย อำมาลานกำลังออกไป มันอยู่ติดอำมาลานติดอยู่โรงติดโรงพยาบาลเลยค่ะ ตรงที่เป็ดอยู่ นี่ เป็ดเยอะ อันนี้เป็นเป็ดธรรมชาติ
Jag behöver mer. Jag kan äta lite. Här.
เร็วๆสิลูก มันหิวแล้วนี่เห็นไหมมันรอเต็มอยู่นี่ เราเดินมามุมนี้กัน
Jag på mig, mamma.
Stanna där. Stanna där. โอเค อะ
<laughs> Tack så mycket. Wow, vad mycket! Det är en till för det. Okej. Okej.
โอ้ย
Oh my God! Kom mamma!
เอาขนม เอาขนมปังมาให้เป็ดกิน
Mm. Hej mamma! Kolla på mig mamma. Jag är här. Den är glad.
อืม
Hej!
ลูดกินใหญ่เลย น้องเป็ด ไม่ กลัวคนด้วย
Ska vi imorgon när ankan är hungrig kan vi ta med den andra bröd mamma?
โยค่ะเดเซเฮดอก่อน
Hej då Anka!